ทำไมผู้หญิงถึงจับผ้าเหลืองของพระไม่ได้คะ
ไม่ได้ลูกเพราะว่าผู้หญิงไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งที่พระใช้ ยกเว้นจะเป็นมารดา คือแม่หลวงปู่เนี่ยนะ เวลาท่านป่วยเนี่ย หลวงปู่ไปทำกับข้าวให้ท่านฉันเนี่ยนะท่านทานเนี่ยนะท่านยังไม่ยอมทานเลยนะท่านบอกท่านกลัวบาปทั้งที่เราท่านก็ลุกขึ้นทำไม่ได้สุดท้ายเราก็เลยต้องให้คนอื่นไปทำให้ ผ้าที่ท่านนุ่งจะเอามาซักเนี่ย ท่านยังไม่ยอมเลยท่านจะไปซักของท่านเอง คนโบราณเนี่ยเขากลัวมากเรื่องบาปกรรมจะไปแตะต้องผ้าเหลืองหรือมาใช้พระให้พระมาทำอะไรนู่นนี่นั่นให้โดยเฉพาะ คนที่เป็นผู้หญิงทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้ไม่สมควรจะทำพม่าเนี่ยเขายิ่งเคร่งกว่าเราอีกนะ พม่าเนี่ย เวลาจะเข้าไปในโบสถ์เข้าไปในโบสถ์เข้าไปในลานเจดีย์เห็นไหมเขาไม่ใส่รองเท้าเลยนะแล้วเงาพระนี่เขาไม่เหยียบด้วยนะ เงาพระไม่เหยียบด้วยแต่พม่าถามว่าแตะต้องผู้หญิงได้ไหม หลวงปู่เคยไปธุดงค์ที่พม่านะ บางที ยืนอยู่ใกล้ๆกันเลย เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาคิดอะไรกันแต่ว่าเขา มันเป็นปกติแล้วเวลาเราไปบิณฑบาตที่พม่าเนี่ย ไม่ได้ไปบินตามหน้าบ้านนะต้องเข้าไปในครัวหลังบ้านนะถึงจะได้อาหารเพราะเขาจะใส่บาตรอยู่ในครัว เขาไม่ได้มาใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน อันนั้นคือที่หลวงปู่ไปธุดงค์ช่วงไปธุดงค์ได้เจอ มันก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคแต่ละประเทศแต่ละสังคมแต่ละพื้นถิ่นด้วยล่ะเขามีธรรมเนียมแตกต่างกันไป บางพื้นถิ่นเขาก็ อย่างพระ บางพื้นถิ่นเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลวงปู่ ตอนนั้นไปไหนอะไป ที่อยู่ของ ชนเผ่า ไตเผ่าไทย พวกไตพวกภูไทยเขาจะมีอยู่เดือนหนึ่งเขาเรียกว่าเดือน12เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาจะเลี้ยงพระ เวลา12 โมงกลางคืนน่ะ บ้านเราก็น่าจะมีมั่งที่ตักบาตรกลางคืนน่ะใช่ไหม มีไหมเคยได้ยินข่าวไหม ตักบาตรตอนตีหนึ่งเนี่ย นั่นแหละให้พระฉันน่ะ นั่นแหละมีแต่ว่าภาคกลางเขาไม่มีนะภาคอีสานก็ไม่มีภาคใต้ก็ไม่มีแต่มันเป็นธรรมเนียมท้องถิ่นเขาเรียกว่าตักบาตรพระอุปคุป แต่พระอุปคุปจะขึ้นจากทะเลมารับบาตรตอนตีหนึ่ง 12 โมงตีหนึ่งเป้งเนี่ยพระเดินบิณฑบาตแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมเนียมปฏิบัติของท้องถิ่น แล้วเขาทำกันมาเป็นร้อยๆปีนั้นก็ทำตามๆกันไป จบ